สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูสวนทุเรียนอายุประมาณ 4-5 ปีนะครับ ที่ประวัติก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับแล้วก็มีการตัดแต่ง ใบ ตัดแต่งแขนงออกเยอะนะครับจนมีเหลือใบไม่มากนะครับแต่ว่า ช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันมีอากาศค่อนข้างจะหนาว หนาวแล้วก็แห้งมากๆ แต่ว่าส่วนนี้ก็มีความกังวลว่า ใบอ่อน ก็ยังไม่ออกนะครับดอกก็ยังไม่ออก นะครับแล้วก็การให้น้ำเนี่ย ก็ เว้นหลายวันนะครับดินก็แห้งลมก็แรงนะครับ แต่ว่าอยากจะได้ดอกเพิ่มเติมนะครับซึ่งดอกชุดเดิมเนี่ยก็มีบาบ้างเป็นระยะเหยียดตีนหนูเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เราพอเริ่มเข้ามา พูดคุยนะครับก็เลยให้เขามีการเพิ่ม ปริมาณการให้น้ำโดยการรดน้ำให้มันถี่ๆนะครับซึ่งก็เริ่มต้นเมื่อประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็วันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์นะครับก็วันศุกร์ก็ประมาณ10วันนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการรดน้ำชนิดที่ว่ารดน้ำทุกวันวันละชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราดูกันครับว่าพอหลังจากรดน้ำประมาณวันละชั่วโมงเนี่ยทุกวันเนี่ยเป็นเวลาประมาณ10วันเนี่ยครับว่าดอกที่ชุดเก่าและชุดใหม่เนี่ยมันเติมขึ้นมาขนาดไหนแล้วก็สภาพกิ่งสภาพทรงพุ่มเป็นยังไงครับเดี๋ยวเดินไปดูกันครับ นี่เป็นสภาพของลมนะครับ ลมเนี่ยจะแรงมากช่วงนี้นะครับประมาณ10กว่าวันที่ผ่านมานี่ครับจะเป็นช่วงที่ลมแรงค่อนข้างมาก นะครับซึ่งก็ทำให้พื้นที่บริเวณนี้นะครับค่อนข้างที่จะแห้ง แล้วก็ด้วยความที่ว่าอากาศ ค่อนข้างหนาวนะครับ เจ้าของสวนท่านนี้ก็ไม่ได้รดน้ำเพราะคิดว่า เดี๋ยวจะทำการให้ อากาศหนาวนะครับทำให้ดอกเดินนะครับ ทีนี้เมื่ออากาศมันเริ่มเย็นลงนะครับ เราไม่ได้รดน้ำนะครับก็เลยทำให้ดอกที่ออกมามันฝ่อ หลังจากที่มีการเริ่ม เพิ่มปริมาณวงน้ำให้มาขึ้นมานะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ 24-25 พฤษภาธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันสภาพว่า ความชื้นที่โคนเป็นไงบ้างนะครับ รดทุกวันนะครับวันละ1ชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาประมาณ1อาทิตย์ นะครับซึ่งก็ดูสภาพความชื้นนี่ก็ค่อนข้างที่จะ เปียก แล้วก็เรียกว่าชื้นแฉะทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งเดิมนี้ก็มีการ ให้ปุ๋ยอินทรีย์มานะครับ ช่วงที่กำลังจะเอาดอก นะครับ ก็ หลังจากที่ เพิ่มปริมาณการให้น้ำขึ้นมานะครับ ตาดอกก็เริ่มเดิน ชุดที่กำลังฟอร์มเป็นตาดอกก็เติมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเพิ่มปริมาณการให้น้ำมาเป็นแบบทุกวันแล้วก็ มีการจัดชุดดึงดอกนะครับ พ่นประมาณ3ครั้งนะครับตั้งแต่ วันที่28ธันวานะครับ2563พ่นมาเรื่อยๆประมาณ3รอบแล้วครับ ห่างประมาณ4วันพ่นครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ปริมาณของใบเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะว่ามีการแต่งกิ่งค่อนข้างมากเนื่องจากว่า อาจจะยัง กะรอบของใบยังไม่ถูกนะครับก็มีการแต่งแขนงแต่งกิ่งออกเยอะนะครับ และขนาดต้นก็ยังไม่ใหญ่แต่ว่าอยากจะทดลองให้มีลูกปีนี้เป็นปีแรกนะครับ นี่ครับก็ มีดอกชุดแรก มีมาก่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนที่ เติม ธาตุอาหารดึงดอกนะครับแล้วมีการขยับน้ำเนี่ยก็คือชุดแรกเนี่ยชุดที่ออกมาเนี่ยที่ยืดมาเนี่ยเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ได้น้ำมาประมาณ10 กว่าวันนะครับก็พัฒนา มีการยืดมีความสดของดอกค่อนข้างดี นะครับแล้วก็รุ่นที่เติมขึ้นมาก็ทยอยเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรียกว่าเมื่อ ลมพัดแรงแล้วก็อากาศหนาวนะครับ การ พัดแรงของลมเนี่ยก็ไม่ส่งผลให้ตาดอกเนี่ยฝ่อนะครับประกอบกับว่าเราเดินน้ำมาดี ก็ทำให้ตาดอกฟอร์ม นะครับฟอร์มขึ้นมาเป็นดอก แล้วก็มีการยืดขยายขนาดของดอกค่อนข้างมากครับ นี่ครับความชื้น ค่อนข้างดีนะครับดอกก็มีความสดมากขึ้นนะครับ มีความสดมากขึ้นแล้วก็ เติมขึ้นมา ค่อนข้างจะ ต่อเนื่องครับเต็มครับค่อนข้างเต็ม นี่ครับความชื้นที่โคน แล้วก็นี่ดอกการให้น้ำทุกวันในช่วงที่ มีลมแรงนะครับก็จะทำให้ตาดอกที่ได้มาแล้วเนี่ยมันมีความสดนะครับ มีความเขียว แล้วก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นส่วนตาดอกที่ ชุดหลังเนี่ย ก็จะมีการเติมขึ้นมานะครับนี่ครับ แม้ว่าจะมีใบน้อยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าอดน้ำมานาน เมื่อมาเดินน้ำในช่วงที่ว่าต้นมีความเครียดสูงจากอากาศหนาวเย็นนะครับ ก็เลยทำให้ตาดอกเนี่ย ขยายตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที่เติมขึ้นมาหลังจากที่เราเติมน้ำแล้วก็เติมชุดดึงดอกเข้าไปนะครับประมาณ3รอบ ด้านบนก็ ทยอยมานะครับ ขนาดใบน้อยก็ดอกก็มาใบอ่อนก็มาด้วยแขนงก็เติมเต็มขึ้นมานะครับ มีนี่ฮะอาการของใบร่วงจากลมนะครับ ตาดอกที่ได้ นะครับ ก็พัฒนาเติมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง อันที่บานก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ ก็ยังติดค่อนข้างดี นี่ครับ ประมาณ10 กว่าวันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกแล้วก็มีชุดหลังเติมขึ้นมา ชุดหลังนี้เป็นชุดที่ได้จาก การเติมน้ำนะครับจากการเพิ่มน้ำชุดแรกที่ได้แล้วยังมีอาการแห้งๆในช่วงแรกก็หลังจากได้น้ำมาก็เริ่มสดนะครับชุดนี้ นะครับ ก็เริ่มมีความสด แล้วก็พัฒนาได้ดี นะครับ นี่ครับลมแรงทำให้ความชื้นที่โคน ถูกพัดพาไป แต่ด้วยความที่เราเติมทุกวันนะครับเราเติมทุกวันมาประมาณ10 กว่าวัน นะครับก็จะทำให้ ความชื้นยังคงอยู่พอสมควรอีกอย่างก็ว่ามี ใบของทุเรียนรุ่นเก่าครับช่วย อุ้มไว้ด้วยอุ้มความชื้นไว้ด้วยแล้วก็มีหญ้าปกคลุมบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ได้ตัดหญ้าออกหมดจนหมด นี่ครับ มีทั้งตาดอกตาใบปนขึ้นมานะครับ นี่ครับรุ่นหลัง ก็เติมขึ้นมานะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ ตอนประมาณ10 กว่าวันที่แล้วเนี่ยออกจาก เพิ่งจะเริ่มโผล่ออกมาจากใต้กิ่งนะครับ แล้วตอนนั้นคืออากาศมันแห้งมากไม่ได้รดน้ำนะครับหลังจากที่มีการเติมน้ำขึ้นมาน่ะมันก็มีการ ขยายตัวนะครับแล้วก็มีการพัฒนาออกมานี่เป็นรุ่นนี้ฮะ ลักษณะของ การปลูกนะครับเป็นแนวเป็นแถวเนี่ยก็คือขนาดลำต้นนี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ดอกมาเนี่ยปีนี้เราต้องบำรุงต้นด้วย แล้วก็พัฒนาดอกชุดนี้นะครับให้ดีแล้วก็ ปีนี้จะเอาลูกด้วยแล้วก็ ฟื้นต้นให้เป็นทรงพุ่มที่ใหญ่มากขึ้นไปด้วยนะครับ คือโจทย์ของแปลงนี้นะครับ การปลูกนี้ก็ค่อนข้างจะ ห่างพอสมควรประมาณ8 เมตรนะครับ4 วา อันนี้คือผลพวงจากการที่เราอัดน้ำนะครับ เมื่อประมาณเกือบ10 วันที่ผ่านมาครับ นี่ครับมีทั้งตาดอกทั้งตาใบปนเพราะว่าเราอัดน้ำนะครับ แล้วใบน้อยนะครับ ก็เลยแย่งกันนะครับระหว่างตาดอกด้วยแล้วก็ตาใบด้วยตาดอกก็ได้จากการที่ว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวแล้วก็เครียดนะครับ แล้วก็ตาใบนี้ได้เนื่องจากว่าคือใบเราน้อยเพราะว่าแต่ง แขนงออกเยอะนะครับในช่วงที่ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่ว่าได้จากการที่เราเติมน้ำเนี่ยนี่ อันนี้คือชุดแรกที่ได้ แต่ว่ามีอาการแห้งๆตอนที่ยังไม่ได้เติมน้ำนะครับแต่หลังจากที่เติมน้ำขึ้นมาก็นี่ครับพัฒนายืดขยายได้ดี กิ่งก็เริ่มสดขึ้นนะครับ จังหวะนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับของทุเรียนสวนนี้ก็คือว่าเราจะบำรุง ดึงดอกต่ออีก2ชุดนะครับ ก็คือโดยการใช้ชุดดึงดอกอีกประมาณ2ครั้ง แล้วก็มีการอัดน้ำต่อจากนี้ไปนะครับวันนี้วันที่5จนถึงประมาณวันที่10แล้วเราก็จะเริ่มทำการนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงทางดินนะครับก็โดยการใช้สูตรเสมอแล้วก็ใช้แคลเซียมไนเตรตสูตร 15-0-0 นะครับ ใส่ที่บริเวณโคนต้นประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ ทุก10วันเราจะใส่ประมาณ3ครั้งเพื่อที่จะ บำรุงใบชุดนี้นะครับเรียกว่าฟื้นต้นเพิ่มใบอีกชุดหนึ่งเพื่อจะให้ทุเรียน สวนนี้นะครับมีใบเติมขึ้นมาแล้วก็เป็นช่วงเดียวกับที่ ดอก ชุด กำลังเป็นมะเขือพวงขนาดเล็กนั่นนะครับ มีการพัฒนา ควบคู่ไปด้วยเรียกว่า พัฒนาดอกไปด้วยพัฒนาใบไปด้วยโดยการใช้ปุ๋ยบำรุงทางดินสูตรเสมอนะครับแล้วก็แคลเซียมไนเตรต เมื่อครบแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ดอกเพียงพอแล้วเราก็จะทำการ ใช้ปุ๋ยทางใบเพื่อ ดึงใบบำรุงต้นในช่วงที่ดอกเป็นมะเขือพวงขนาดเล็กนะครับเราจะเดินใบอีกชุดหนึ่งนะครับ ใบชุดนี้นะครับก็จะเป็นใบที่ไว้สำหรับพัฒนาไปคู่กับ ดอกในระยะ มะเขือพวงขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนที่ออกมาบริเวณยอดของทุเรียนนะครับนับเวลาจากนี้ไปประมาณสัก40วันเนี่ย ใบอ่อนชุดนี้นะครับจะเป็นใบที่ สำหรับหนึ่งก็คือว่าพัฒนาช่อดอกไปด้วย นะครับเติบโตคู่ไปกับการพัฒนาช่อดอกชุดนี้นะครับแล้วก็ เมื่อใบชุดนี้เพสลาดเต็มที่นะครับก็จะมาเติม ให้ ทุเรียนต้นนี้นะครับที่ว่ามีใบไม่มากเนี่ย แล้วมีดอกเต็มต้นเนี่ยนะครับนี่ครับ ก็จะทำให้ ใบชุดที่เติมขึ้นมาเนี่ย มาเติมเต็มให้กับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ดอกชุดนี้ พัฒนาแล้วก็ใกล้จะบาน ใบอ่อนชุดนี้ก็จะแก่พอดีนะครับ นี่ครับ ใบอ่อนชุดนี้ก็จะแก่พอดี เนี่ยถ้าเกิดใบอ่อนชุดนี้แก่พอดีก็จะมีใบเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นช่วงที่ดอกชุดนี้บานนะครับ เมื่อดอกชุดนี้บานพอดีก็ มีใบสำหรับเลี้ยง ลูกชุดเล็กที่จะออกจากที่ว่าดอกชุดนี้นะครับ นั่นแหละครับก็จะทำให้ ต้นมีกำลังในการที่จะ เลี้ยงลูกชุดนี้แล้วก็พอลูกชุดนี้เริ่มโตเป็นระยะประมาณ 5-6 ขีดก็จะมีใบอีกชุดหนึ่งมานะครับ ก็จะทำให้ดอกชุดนี้ที่ ค่อนข้างจะเยอะสำหรับต้นนี้นะครับ พัฒนาได้ นะครับพัฒนาได้แล้วก็ ทำให้ต้นไม่โทรมนะครับหลังจากที่ตัดลูกเสร็จ ก็จะเริ่ม เรียกว่าบำรุงต้นชุดใหม่นะครับในหลังจากที่ตัดลูกชุดนี้แล้วอีกประมาณสัก 4-5 เดือนประมาณ5 เดือนกว่าๆนะครับสำหรับดอกชุดนี้ก่อนที่จะตัดสู่ท้องตลาดนะครับ สำหรับทุเรียนสวนนี้นะครับในช่วงของการ เดินดอกชุดแรกนะครับก็คือว่าฟอร์มตาดอกมาก่อนประมาณกลางเดือนธันวานะครับปี 63 แต่ด้วยความที่ว่ารดน้ำน้อยนะครับ แล้วก็มีลมแรงก็เลยทำให้ตาดอกที่ออกมานะครับค่อนข้างที่จะ แห้งฝ่อแล้วก็ส่วนที่ออกมาได้เนี่ยก็จะออกได้แบบไม่เต็มพวงนะครับไม่เต็มช่อนะครับแต่หลังจากที่ประมาณปลายเดือนธันวาเนี่ยเรามีการเติมน้ำนะครับ โดยการให้น้ำแทบทุกวันเพราะว่าลมแรงนะครับ รดน้ำทุกวันมาเป็นเวลาถึงวันนี้นะครับประมาณวันที่5วันที่4ที่5มกราคมปี64นะครับก็ประมาณ10วันนะครับก็เลยทำการอัดน้ำแทบชนิดที่ว่าวันละชั่วโมงออกนอกทรงพุ่มนะครับทุกวันเลยนะครับ ก็เลยทำให้ทุเรียนที่มีการแต่งแขนง แต่งกิ่งออกค่อนข้างจะ จนใบเหลือน้อยนะครับ ก็เริ่มที่จะมีตาดอก ชุดใหม่โผล่ขึ้นมานะครับประกอบกับว่าเราได้ชุดดึงดอกบำรุงช่อดอกนะครับก็คือเตรียมดอก ชนิดที่ว่า ชิงจังหวะโอกาสอากาศหนาวนะครับ ประมาณสั้นๆเนี่ยเราก็ชิงจังหวะประมาณแบบว่า ใช้ชุดดึงดอกเนี่ยประมาณ3ครั้งในเวลาประมาณ10วันเนี่ยเรียกว่า 3-4 วันพ่น 3-4 วันพ่นกันเลยนะครับก็เลยส่งผลให้คือ ประการแรกก็คือได้ตาใบจากการที่เราอัดน้ำนะครับ ประการที่2ก็คือว่า ดอกชุดแรกที่ได้มาแล้วยังมีอาการฝ่อๆแล้วก็ไม่เต็มช่อนะครับชุดแรกเนี่ยก็คือจะใสขึ้นนะครับ อัตราการพัฒนาของช่อดอกชุดแรกเนี่ยก็จะดียืดขยายได้ดีนะครับส่วน ตาดอกชุดที่ว่ากำลังจะเติมขึ้นมาในช่วงที่อากาศหนาวประมาณปลายเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับก็จะเริ่มฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า เราได้ชุด ดึงดอกเข้าไปประมาณ3ชุดนะครับ3แรงร่วมกันนะครับนั่นคืออากาศที่หนาวนะครับ 2ก็คือการให้น้ำที่ช่วยลดความแห้งของช่อดอกนะครับ3ก็คือการ เติมธาตุอาหารที่ ส่งเสริมการมีดอกนะครับ3แรงนะครับก็เลยส่งผลให้ทุเรียนสวนนี้นะครับซึ่งมีใบค่อนข้างน้อยนะครับเริ่ม ฟื้นตัวแล้วก็ มีลักษณะของการเดินของดอกค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นนะครับ